สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้เรามาอยู่กันในแมปอะไร
แบบ แท้ง
ถังรถถังอะเออนะวันนี้มากับเพื่อนผมนะฮะ
เอ๊สวัสดีครับคุณดู
สวัสดีคนดูด้วยกันด้วยฮะเพื่อนผมเขาค่อนข้างขึ้นกล้องเป็นพิเศษนะ ไปไปลุยกันเลยไปลุยกันเลย
ไปลงไปลงไปข้างล่าง
ฮะลงเหรอ อู้ได้เร็ว หลังจากที่
เดี๋ยวมาหนึ่งอันหนึ่ง
นี่มันเจแปนแดนประดิบชัดๆ
เต็มกระสุน ใส่ได้ไหมวะ
ใส่ตรงที่ใส่กระสุนไง
นี่ไงนี่ไง
ใส่ใส่ใส่
รีโหลด
เราจะไปบุกประเทศอื่นกันใช่ไหม
เฮ้ยช่างเมา
โอ้เบลเมากัน
ว้าว
แรงจัดปืนหมื่นเมาเมา
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
อยู่ดีลากหัว เอ๊ะทำไมมันหัน
เฮ้
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวรู้แล้วเมาส์ตรงไหน ไปเยอรมัน
เจอมันเหรอ
ใช่
จะเปลี่ยนอีกแล้วพวก
นี่ลืมบอกไป นู่น นี่
เพื่อนผมเขาเปลี่ยนนะเพื่อนผมเขาเปลี่ยนตลอดลี
เห็นรถถังเมาส์ไม่ได้
เดินไปด้วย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  เดินไปด้วยรอด้วยอืมเพื่อนนั้นไม่คิดว่าจะสับสนไป อีร้อยบ้างเหรอ
อีแล้วไม่มี
ไม่เป็นแบบสมมติแบบเขาเพิ่งเข้ามาใหม่
ก็ดี
นายไม่คิดจะสับสนบ้างเหรอสปอนซิ อ๋อ เมื่อกี้ทุกทุกคนไม่เห็นอะไรใช่ไหมไม่เห็นเนาะไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็นเออไม่เห็น <laughs> ดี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 
ไม่เห็นอะ ถังถัง ถังเมาส์
เมาส์ก็คุณก็ใช้ยังไงเมาส์
ไม่ใช่คนละเมาส์
เอ้า วัด ลาผมด้วยลาผมด้วยลาผมด้วย
กดเซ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 ได้ไหมไม่ได้
มันเสกไม่ได้มันเสกไม่ได้ เอามาพัดตีหัวเลยบอกว่าเสกไม่ได้อืมบอกว่าเสกไม่ได้
เสกได้แต่รอแป๊บนึงงั้นเราไปเอาไทเกอร์รอแล้วกัน
เอาเสือใช่ไหม
ว้า
อ้าวทุกคนไม่เห็นอะไรใช่ไหมทุกคนไม่เห็นอะไรเนาะ
จะตาย
เอ้ารถถัง มันกระเด็นตกไปแล้วอ่ะ อันนี้รถถังอะไรอ่ะ
กระต่ายกระต่า
อย่า
ย
อย่ามีความรุนแรง
นี่ไง ลงมาเลยจะน้องเจอ
โอ้
โอ๊ย
โอ้ย เฮ้ย มาเดี๋ยวเรามารวมตัวกันรวมตัวกันเพื่อนนายอยู่ไหนเพื่อน
เดี๋ยวแน่
ยืนยืนนิ่งยืนยืน ยืนทุกคนไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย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 
บังไว้บังไว้บังไว้
โอ้ยกล้องบัก
โอ๊ยโอ๊ยติด
กล้องบักเอียก บลิกดต้องกดฆ่าตัวตาย
เออ ได้
มาละมาละ
เยอรมนี ซีบีบีซีบีบีบี
เดี๋ยวคุณมานี่ก่อนเยอะเยืนอยู่นั้นยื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 นนิ่งต่อแถวดีๆยืนยืนนิ่งนิ่ง
นิ่ง
เพื่อนยืนนิ่งเออ นิ่ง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 ก่อนแป๊บนึงนิ่งก่อนแป๊บนึง
โอ้ถังพังเลยโทษที
แป๊บนึงนิ่งก่อนแป๊บนึงเพื่อน
อ่ะ
แป๊บนึงนิ่งให้หน่อยนิ่งให้หน่อย เขาไม่เขาไม่ค่ะ เขาไม่เขาไม่ค่ะ
พอเถอะ
<laughs> ไปไปไป เมื่อกี้เล่นเล่นมุกเล่นมุก
แล้วเสกได้ยังนะเสกได้แล้วนะ ยังไม่ได้เอ้า
เข่า
เอ้า เอ้า
คำนับคำนับ
เอ้า
มานี่มานี่มานี่
มาถังไปเลย
ผมสงสัยอย่างนึงเว้ยรถถังมันตั้งแบบนี้หรือลอยบนฟ้าแบบนี้ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
มันลอยแบบนี้หรือว่าตั้งได้เลยเหรอ โอ้ดันไม่ตกลงมาด้วยนะ
เอ้า
รับน้ำหนักได้ไง
มาคันนี้ดีกว่า
เพื่อนเพื่อนในดูดิมันรับน้ำหนักได้ไงอ่ะ
เฮ้ยอาถรรพ์
อาถรรพ์แล้ว
นี่
เออคาปิบาลาคาปิบาลา
กดเข้าไปเลย
เข้าไปไง
ลงไปดิ
ฮะ
นี่
โอ้ตัวใหญ่เกินอ่ะเธอทะโอ้ยเปิดเปิดแบบนี้ได้โอ้ดีเลย
เดี๋ยว
เอาเอาปจุ๊บไปช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เออเมนโอเจ้า
มันมันออกไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปกติเฉย
เปี้ยง
คาปิบาลาคาปิอ้าวหยุดช่องบังคับปืนแฮะ
เรียบร้อย
อือหือมันออกไปไม่ได้เปิดประตูให้ดี
ไว้มาดึง
ใครก็ได้ไม่ถึงประตูห้องบังคับปืนน่ะ
เร็วเอา
ผมอยู่ห้องบังคับปืนมันกระเด็นออกมา เปิดประตูห้องบังคับปืนให้หน่อยมันเปิดอันใหญ่กว่านี้ได้ไหม
แล้ว ไม่ได้
ตัวผมยิ่งอ้วนๆอยู่ด้วย
อ้วน อ้วนอ้วนอ้วน
เอ้ยอย่าบูลลี่
อ้วนอ้วนอ้วน
เห็นไหมออกไปเอ้ยออกได้ออกได้
อ้วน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 
เฮ้ยออกได้แล้วรถถังมา
เอ้ยได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วขี่มาขี่มา
อีเซกะ
ทำไม
ลิด I'm so sorry
เอ้าเพื่อนมันขโมยเมาส์ไปแล้วอ่ะ มันขโมยเมาส์ไปแล้ว
ไม่
คนขับป้อม
ไม่
คนขับป้อม เปิด
จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ได้ หาว่าฉันไม่เตือนนะ รีโหลดกระสุนแป๊บ
เร่ง มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยผมติดอยู่ในรถถังเมามันไม่ไปผมออกไป อ้าวไม่นะ
ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ช่วยด้วยของ
เอากดผิดชิบหายแล้ว
ช่วยด้วย ทำลายเมาส์ทำลายเมาส์ซะ มันคือรถถังที่ไม่ดีแล้วมันเป็นคนขโมย
ใช่
วิ่งตามมัน
เล่น โอ้ยโดน
ปืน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  ยิงมัน ขอใช้หน่อยนะ เราถึงเราจะไม่ได้ใช้เบอร์แต่ขอใช้หน่อย ครั้งเดียวก็ยังดี
ทำไมเมาส์มัน มันค้างกันนะ โอ้ปลิวไปนู่นเลย
คาปิบาลาคาปิบาลาคาปิบาลา
รถถัง
จอตูนเรียบร้อยครับกัปตัน
มันไม่ขับแล้ว
มันมันเออมันมีแค่คนเดียวอ่ะ
โอเคใช่มัน ไอ้ดิ
ทำ ทำทำลายแล้วครับกัปตันยิง ยิงไม่ได้อะใส่กระสุนแป๊บ อืมยิงไงอ่ะ
กดยิง
นี่ไหนอ่ะเอ้าทำไมผมไม่มีกระสุนพวกเขาบ้างเลยอ่ะ
ไม่รู้สิ
อ๋อนี่ไงนี่ไงที่ใส่กระสุนแล้วต้องใส่กระสุนตรงไหนอ่ะ อ๋อตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ ตรงไหนอะผมไม่เคยเล่นคุณต้องมาสอนผมเยอะเลยนะเนี่ย
เออใส่รถถังเมาส์ไม่มีใครอยู่ละ ยึดได้ไหม ยึดยึดเลย
มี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 แต่
มีเหรอ วันหนึ่งวันหนึ่ง
มีแหละ
ไม่นานไม่นาน ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไม่นานไม่นาน
สวย ใส่แล้วใส่แล้ว
โอ้ไม่ระเบิดที่ทนทาน
อ่า
ทนทานจริงๆให้ให้สังเกตไหม ให้สังเกตไม่ใช่มองมัน ทำอะไรเดี๋ยว
ใครตาย มีเดสเดสมอลเล่
ฮ่าฮ่า
เห็นไหมมันนั่งอยู่
แกก็ตายไปซะ
รถถังรถถังผมอยู่ด้านหลังผมใส่กระสุนพร้อมยิงเลย
ตามจุดสุดแป๊บนึง
ใส่ผมบรรจุแล้วยิงได้เลย โอ้โหทนทาน มีใครพอจะให้ผมยืมรถถัง
ควันออกควันออก ถือว่าแรงอยู่ใช้ได้
ผมมีรถถังแล้ว
เลย
กำลังเปิดการใช้งานมัน คนรับแป๊บหนึ่ง
ระเบิด ระเบิดได้แล้ว เอ้ยข้างในไฟไหม้ข้างในไฟไหม้
ไฟมัน ไฟมันโอเคข้างในไฟมัน
I'm so sorry ข้างในไฟไหม้
อืมอย่านะ ตืด ตืด เปี้ยงทนทานจริงๆเลย
ผ่านใช่ไหม ระเบิดแล้วใช่ดิควันออกขนาดนี้ไฟไหม้ด้วย
ต้องพังแล้วล่ะต้องพังแล้วล่ะใช่ไหม
เอาแล้ว
เรามาเล่นอะไรกันวะ
เด็กยิง ยิงรถถัง
เป็นการ
การ
เล่นที่อีพิกมาก เป็นการ
สวัสดี
ที่ใส่กระสุนอยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้โอเค
จะเอาปืนมาก่อนนิดนึง เฮ้ย คุณทาน
ฮะ
คุณทาน
เอ้าอ๋อว่าอยู่ทำไมรถถังยังไม่ออกไฟไหม้ โอ้เพื่อนขอบคุณมากมันทนทานขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันมาแป๊บนึง เดี๋ยวเควีทูก่อน
มันอยู่ที่นายจะไปไหนอะ
โซเวีย
โซเวียตสหภาพเหรอ
สาย
นายไปรัสเซียอย่างนั้นเหรอ
ใช่
สหภาพโซเวียต มาแล้วมาแล้ว
ครั้งสุดท้าย
เควี
ตรงู
ท ใครบังคับปืน
ชนี
เท่ติดก่อน
ตอนนี้ความเดือดมาแล้ว
พร้อมเปิดใช้งานแล้ว เข้าไปเลย เพื่อนในเปิดกว้างๆก็ได้นะ
ฮะ
ลงใน ในแขนใหญ่อะ เออ
เออก็จะได้ลง
ปิดด้วยปิดด้วยปิดด้วยปิดด้านบนด้วยปิดด้านบนด้วย ทำยังไงให้มันกดสองอันพร้อมกันวะ
ไม่รู้
งั้นผมจะขับเคลื่อนไปด้วยนะ
อ่ะฮะ
เราจะไปไหนเหรอ ไปที่ที่รถถังเมาส์อยู่ใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมนายถึงเมา เค วี ทู อ่ะ รู้ไหมว่ามันสตาร์ทยากมาก
ไม่หรอกแต่เราก็มีปืนนะ
ไปหารถถังเมาส์กัน Let's go เฮ้ยเจ้าเรา
ไหน
ข้างหน้าข้างหน้า ผมผมเห็นครับกัปตัน
ใคร
ใช้กระสุนรอเลยครับ
ทำไปแล้ว
ตรงไม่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 ตรงผมเมื่อกี้ผมเห็นมันอยู่ไกลๆนู่นเลย เมื่อกี้กล้องบักเห็น
ไปทำกบ ตา ตา
ตาตากบที่ เฮ้ยทำไมด้านหลังไปควรแบบนั้นนะ ไม่รู้นะว่าจะขับเคลื่อนหนีไปไหนเพราะรถถังเราตึงมาก ผมกำลังขับเคลื่อนด้วยความเร็วสูงกัปตันมองดูด้วยนะ
เฉยดิ
ผมหยุดแล้วครับกัปตัน ยิงได้เลยครับ นายจะเล็งไว้ที่ไหนเหรอ ตัด
โอ้ ย
ไปใกล้ๆกัปตันจะได้ยิงง่ายขึ้น
ไม่ต้องไม่ต้องหยุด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 นี่ไกลแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ผมผมเจอเมาส์ผมเจอเมาส์
ไหน
ตรงนี้ครับกัปตันผมเห็น
ไหนวะ
เอาไม่ใช่ผิดคัน
วิเช
ตรีดยิงแล้วครับกัปตันจัดการ กัปตันครับ
โอ๊ย ขับยากมาก
กัปตันยิงมันเลย
ปืนหันช้า
อืมเดี๋ยวผมถอยหลังให้มันจะได้หันไวไหมคุณหันไปด้านหลังเลย ใช่ ถอยหลังเต็มกำลัง ยิง ยิงแล้วครับกัปตันยิงดักยิงดักหน่อย กัปตันลืมบรรจุกระสุนหรือเปล่าครับ
จุดแล้วนะ จริงๆมันจุดแล้ว
ผมก็ค่อยๆถอย
อ้าวคนคนรักกระสุน
ผิดผิดลำกล้องเหรอฮะ
ก็เหยียบหัว
กัปตันเช่ผิดลำผิดลำกล้องเหรอ ระวังปืนขัดลำ
Yes so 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 เห็นรถถังคันนั้นไหมที่จอดอยู่เฉยๆรู้
ปืนขัดลำกล้องนะกัปตัน อืม เห็นเห็นไม่เห็นนะไม่เห็นนะ
รู้นะมันจะระเบิด
เดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเรากัปตันชูมายากลผมขอเข้าไปใกล้ๆก่อน คนดูจะได้เห็น ว่ามายากลของกัปตันตึงแค่ไหน อืมอีกนิดนึงนะฮะกัปตันจะแล้วกัปตัน นะกัปตันจะโชว์อะไร
วิเช
ตรีติดกัปตันแค่นี้ก็เล็งไม่ได้เหรอ
เด็กยาก
กัปตันเริ่มจะเล็ก ก็ให้ไฟลุกนี่
ทนทาน
อย่า กัปตันสู้สู้สู
มาหาถัง้ที่เร็วกว่านี้ป่ะ
เอองั้นอืม
มันปิดคลิปอะ
โอ้ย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  เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู ได้ได้แล้วกัปตันผมขอยิงเท่ๆงั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เปิดประตู
subscribe ด้วยครับก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ งั้นใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับก็
Yes yes
คลิปนี้สนุกกันไหมทุกคน
yes yes
สนุก yes sir นะสนุก yes sir
yes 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 yes
yes sir มากงั้นสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ปิดคลิป
บ๊ายบาย